หวัดดี สมาย โอ้โห อากาศร้อนมากเลย แต่ทำไมน้องมานอนที่อยู่กลางแดดล่ะลูก ฮะ น้องสมายทำไมมาอยู่กลางแดดล่ะครับ หืม อากาศร้อนมากเลย ทำไมมานอนตากแดดล่ะลูก ไปหาอีแม่ไหมทองไปลูกไป เออ หาแม่ไหมทองเด้อ ไปวิ่งไป ไปนอนในร่มลูก นอนในร่มเนาะ เออ นอนอยู่นี่แหละ อ่ะ นอนลง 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 โอ้ย สวยเขางามไปใส่ละ กัดมุนเบิด จุ่มนี่ อ่ะ โอ้ย นี่ เดี๋ยวให้สัมภาษณ์หน่อย ไหน ไหน ได้ขอสัมภาษณ์หน่อย น้องจะไม่ สมาย โอ้ย เก่าหลาย นี่จะเก่าหลายเนาะ น้องสมาย เห็นหน้ายายเก่าเก่าเก่าเลย ยายอยากจะนั่งด้วยเล่นด้วย แต่น้องก็ชอบมาหาใกล้ๆ แบบเนี้ย แบบนี้ แบบนี้ <laughs> มาหาใกล้ๆ แบบนี้เลย มาหาใกล้ๆ แบบนี้เลย เลยไม่ได้ถ่ายน้องเลย ไปแล้ว ตามน้องสมายไป อ๋อ น้องไปอยู่ นอนใต้แถวใต้ท้องรถ อุ๊ย เสียงเพลง สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่า โอ้โห วิกฤตค่าไฟนี้มันแย่มากจริงๆ เลยนะคะ ป้าก็โทรไปถามแล้ว ป้ารู้แล้วล่ะนะคะ ชะตาชีวิตของเราสำหรับเดือนนี้ โอ้โห เงินเดือนของป้า จ่ายค่าไฟแล้วไม่ได้กินอะไรเลยนะคะเนี่ย ตลอดทั้งเดือนนี้ ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็คงจะผอมแหละนะ ก็คงจะหุ่นดีแหละ เมื่อสักครู่นี้ลงไปเล่นกับน้องสมาย สมายเป็นน้องหมาของป้า ที่เป็นลูกของไหมทองอะเนาะ เขาวิ่งออกมา ยายก็บอกว่า โอ้ย ทำไมเรายังไม่รู้เลยว่าค่าไฟเราเป็นยังไง ก็ร้อนมากเลยตอนนี้ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ สมายเนาะ ยายก็คุยเล่นกับสมาย อยู่ๆ สมายก็วิ่งออกมาอยู่ที่สนามตรงนี้เลยค่ะทุกท่าน นี่ แดดจ้ามากเลยนะ ปูนนะคะ มันเป็นพื้นปูน มันเป็นพื้นปูนที่ร้อนมากเลย แต่น้องสมายอ่ะ วิ่งออกมานอนอยู่ที่พื้นปูนตรงนี้เลย ไม่รู้เขาคิดยังไง ยายก็บอกน้องสมาย มันแดดร้อนมาก ทำไม ไปอยู่ตรงนั้นละลูก มา มา เข้าบ้าน เข้าบ้าน ยายจนต้องเรียกเอานะคะ แล้วเขาก็วิ่งเข้าไป แล้วก็ไปนอนใต้ท้องรถก็คงจะเย็นเนาะ มีความเย็น แล้วก็มีความอบอุ่นด้วย และแม่ของเขาไหมทองก็นอนอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เลยไปนอนด้วยกันกับแม่ สงสารจังเลย ปกติแล้วสมายถ้าเราปล่อยออกมาแบบนี้นะคะ เขาก็จะวิ่งออกไป วิ่งออกไปเล่นที่กระโดดข้ามรั้ว ออกไปเล่นที่บ้านของเพื่อนบ้านนะคะ ออกไปวิ่งเล่นที่ในสวนในป่าอะไรอ่ะ ยายก็กลัวว่าเขาจะเป็นอันตรายเนาะ ก็ไม่อยากให้ไปก็ขังเอาไว้ แต่สงสารมากเลย ยายก็เลยบอกปล่อยเถอะ เขาไปเดี๋ยวเขาก็กลับมาหรอก แล้วก็ค่อยๆ ถ้าไม่กลับมาค่อยๆ เรียก เรียกหาตามหาเอา ยายก็บอกหลานแบบนี้นะ ก็เลยปล่อยน้องสมายนะคะ พอปล่อยแล้วยายลงไปเรียกหาเห็นวิ่งออกมากับแม่ไหมทองที่ใต้ท้องรถ ยายก็ดีใจ ดีใจว่าน้องสมายไม่ข้ามไป เขาจะได้เล่นตามสบายของเขาอยู่ในบ้านกับแม่ ก็สงสารอยู่เหมือนกัน อยู่ตัวเดียวนะคะ พี่สองตัวสตรองกับกังฟูก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคะ ก็ทำใจยาก ทำใจลำบากทั้งคนทั้งคนเลี้ยงหมานี่แหละนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้มาพูดถึงค่าไฟนะคะ มีคลิปหนึ่งนะ เฮียอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละที่ป้าฟังเขาพูดเมื่อวานนี้ เขาก็พูดดีนะ เขาพูดเขาก็เห็นใจนะ เขาพูดถูกมากเลยพี่น้อง เขาบอกว่า พี่น้องชาวบ้านน่ะ เขาไม่ได้ร่ำรวยนะ ที่เขาต้องติดแอร์ ที่เขามีแอร์ เพราะว่าเขาไม่ได้ร่ำรวย แต่เขาร้อน ที่เขาติดแอร์ เพราะว่าเขาร้อน เขาทำงานหนักมาก เขาทำงานเยอะทั้งวันแล้ว เขาก็เมื่อกลับถึงบ้าน ห้องนอนของตัวเอง เขาก็อยากจะนอนแบบเย็นๆ แบบว่าให้มันผ่อนคลาย แล้วก็ให้มันหลับสบาย เขาก็เลยต้องติดแอร์ แต่พอมาเจอวิกฤตค่าไฟแบบนี้ จะให้ทำยังไง จะให้พี่น้องคนยากคนจน คนที่อยากจะนอนแอร์ จะทำยังไง เพราะว่าเขาไม่ได้ร่ำรวย เขาหาตังค์ซื้อแอร์ ผ่อนแอร์ได้ ผ่อนแอร์มาได้แล้ว แล้วค่าไฟผ่อนได้ไหมล่ะ โอ้โห ไม่ได้ค่ะพี่น้อง ที่ป้าได้พูดถึงเฮียคนนั้นที่พูดเห็นใจพี่น้องชาวบ้าน หาเงินซื้อแอร์ ผ่อนแอร์ได้ ผ่อนค่าแอร์ได้ แต่ค่าไฟผ่อนไม่ได้นะคะ ต้องจ่ายเยอะ จ่ายแพง ใช้ไปเท่าไหร่ก็ต้องจ่าย เพราะว่าป้าเปียกโทรไปถามแล้วนะคะ ลองขอต่อรองว่าลดไม่ได้เหรอ ลดหน่อยบ้างไม่ได้เหรอ อ๋อไม่ได้ค่ะ เขาบอกไม่ได้ไม่ได้ ก็ต้องจ่ายตามที่เราใช้ไฟไปนั่นเห็นไหมคะ แล้วทำไมค่าไฟมันแพงมากมาย มันขึ้นเยอะขนาดนี้หนึ่งละอากาศร้อนแอร์ก็ทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม อันนี้เรารู้นะคะ เรารู้ แต่ว่าถ้าหากค่าไฟ ลดลงหน่วยลดลงมากกว่านี้ มันก็คงจะ ไม่ได้เสียแพงขนาดนี้แหละเนาะ นั่นแหละ เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะใช้จนอะไรมากมาย แล้วก็ ส่วนมากอย่างครอบครัวของป้าเปียกเนี่ย เราก็ออกไปข้างนอก ก็ไปทำงาน แล้วทีนี้กลับเข้าบ้านก็ค่ำมืดแล้วนะคะ กว่าจะได้เข้านอนเปิดแอร์มันก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ป้าก็เปิด พอเย็นแล้วป้าก็ปิดนะ พยายามที่จะปิดอยู่นะคะสำหรับเรื่อง ห่วงเรื่องค่าไฟนี้ มันก็อากาศข้างนอกมันร้อนนะคะ แต่เราบ้านเราไม่มีทีวีนะ บ้านเราไม่มีทีวี ไม่ได้ซื้อนานแล้วนะคะ ทีวีมันพังก็ไม่ได้ซื้อต่างก็ดูที่โทรศัพท์ของใครของเราไป นะคะ ก็ นั่นแหละ จะดูอะไรจะดูข่าวจะดูกีฬาดูอะไรก็ดูที่มือถือนี่แหละนะคะ มันก็เลยไม่มีทีวี เขาก็ถามเราว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้า ไหมล่ะ มีอะไรบ้างที่ใช้ในบ้าน มันก็มีทุกอย่างแล้วเนาะยกเว้นทีวี บ้านของป้ามันก็มีหม้อหุงข้าวมี อะไรอะไมโครเวฟก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกก็ใช้เตาแก๊สทำอาหารกันมีตู้เย็น มันก็ธรรมดาเหมือนพี่น้องพื้นฐานของพี่น้องทุกครอบครัวก็จะมีนะคะ แล้วป้าเปียกก็อยู่ ในกรณีนั้น บ้านของป้าเปียกนี้อยู่ในกรณีของ เราไม่ได้ร่ำรวย แต่เราอยากนอนห้องนอนที่เย็นๆเหนื่อยมาเหตุผลเหมือนเฮียคนนั้นพูดเป๊ะเลยนะคะ เราเหนื่อยมาทั้งวันเหนื่อยมาจากไหนก็แล้วแต่ทำงานทำการมา เราก็อยากจะนอนที่ห้องนอนเย็นๆนะคะ นอนที่มีแอร์เย็นๆ ไม่ได้ไปพักโรงแรมรีสอร์ทไม่ได้ไปพักที่ไหนๆที่บ้านของเราเองนี้ห้องนอนของเราเองนี่แหละ เราก็อยากจะมีแอร์เพื่อให้ นอนหลับพักผ่อนสบาย relax ผ่อนคลายอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมง อะไรก็ยังดีอะไรเนาะนั่นแหละนะคะ ก็นอนดึก ที่บ้านของป้าเปียกอย่างป้าเปียกนี่ก็นอนดึกนะคะ ก็บางทีก็ใช้พัดลมช่วย เนี่ย ตั้งแต่เขา เอาใบแจ้งมา ตั้งแต่ก่อนเอาใบแจ้งมา ตั้งแต่เขาลือกันว่า ค่าไฟแพงนะโอดครวญกันที่นู่นที่นี่นะ โอ้โห ป้าเปียกก็ไม่ใช้แอร์เลยนะคะ ไม่เปิดแอร์เลย สั่งทุกคนในบ้านใช้พัดลมแทนแอร์ไปก่อนนะ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าวิกฤตค่าแอร์เราค่าไฟเราจะยังไง เพราะว่า เขามาเอาใบแจ้งมาไว้โดยที่ไม่ได้ลงตัวเลขให้เนี่ย เขากลัวเราช็อกเขาให้เราทำใจก่อน ประมาณนี้ไหม ก็ทุกคนก็ไม่ใช้แอร์นะคะ อาจจะมีบางคนทนไม่ได้ก็เปิดบ้างนิดหน่อย แล้วก็เย็นแล้วก็ปิดแล้วก็ใช้พัดลมอะไรแบบนี้ เหมือนเมื่อคืนนี้ป้าเปียกขึ้นไลฟ์สด มันร้อนมากจนเหงื่อไหล จนเหงื่อไหลแล้วก็เป็นทางเลยป้า พัดลมก็เย็นไม่ถึงนะคะ ป้าก็เลยเปิดแอร์บ้างนะคะ ขึ้นไลฟ์สด1 ชั่วโมงเมื่อคืนนี้ นี่แหละค่ะเป็นวิกฤตของคนไทยที่เจอกันหมดนะคะ ก็ขอวอนไปถึงผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง ในการที่จะทำให้ค่าไฟลดลงได้ ไม่งั้นนะ บอกตรงๆเงินเดือนของป้าเดือนนี้จ่ายค่าไฟหมดเลยไม่ได้ต้องกินอะไรเลยนะคะ วันนี้เดือนนี้ให้คุณลุงเลี้ยงนะคะ คุณลุงก็จะเลี้ยงคนทั้งบ้าน <laughs> อันนี้ก็ฝากไว้นะคะว่าเราไม่ใช่คนร่ำรวยจริงๆ แต่เราอยากมีแอร์ เราอยากนอนห้องนอนเย็นๆ สบายๆ เวลาที่ทำงานมาอย่างหนักเหน็ดเหนื่อยแล้วนะคะ ขอให้ค่าไฟลดทีเถิดนะคะ จะทำอะไรด้วยวิธีไหนอะไรยังไง ท่านก็ถกกันเถอะ เถียงกันเถอะ เถียงยังไงถกยังไงก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ขอให้ค่าไฟลดช่วยเหลือประชาชนคนไทยด้วย เราเมืองร้อนนะคะ ถ้าไม่ให้เราใช้ไฟแล้วเราจะอยู่ยังไง ขนาดป้าเปียกก็พยายามประหยัดที่สุดแล้ว ไม่ใช้แอร์ใช้พัดลม พัดลมก็ยังไม่เปิดตลอดด้วยนะคะ อย่างตอนนี้ป้าออกมานั่งพูดอยู่ระเบียงข้างบ้านตรงนี้ ป้าก็ไม่ได้ใช้พัดลม ใช้ลมธรรมชาติ แต่มันก็ร้อนๆเลยเนาะ ลมร้อนพัดผ่านมา ก็พยายามที่จะอาบน้ำบ่อยๆแหละ แต่ว่ามันก็บ่อยมากก็ไม่ได้ มันไปจ่ายค่าน้ำด้วยเหมือนที่เขาว่านะคะ ก็มีผลกระทบกับค่าน้ำอีก โอ้โห นี่แหละก็มาเล่าสู่กันฟังถึงวิกฤตของชีวิตพี่น้องเรา คราวนี้เราจะรอดฝ่าฟันฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคความร้อนเนี่ย แล้วก็ค่าไฟที่ร้อนแรงนี้ไปได้อย่างไร ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยทุกครอบครัว ป้าเปียกว่าน่าจะเจอวิกฤตเดียวกัน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ